สบายดี สวัสดีพี่ เอฟ ซี มาทุกคนเด้อวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน ทุกคนวันนี้น้องดีมจะพาทุกคนไปเกี่ยวข้าวนา <laughs> วันนี้ก็ฮอดฤดูยามเก็บเกี่ยวนะทุกคน บางหนึ่งอันก็ได้เกี่ยวข้าวให้ไปแต่อันนั้นน้องดีมบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะแล้วก็ปั่นมาเรียบร้อยได้ข้าวสี่เป่า แต่มื้อนี้เดี๋ยวสิไปเกี่ยวข้าวนา นั่นเอง <laughs> ข้าวนาแม่นเป็นเกี่ยวประมาณครึ่งหนึ่งบ่อีกครึ่งหนึ่งอันยังบ่เป็นเกี่ยวแท้เนาะ แล้วก็มื้อนี้แม่เวิร์นอัน ก็พ่อแลวเอานักเรียนเพิ่นมาเกี่ยวซอยได้เนาะแล้วก็น่าจะแล้วไวขึ้น อันแลงนี้ก็น่าจะแล้วมั้ง เอามาหลายเติบอยู่ทุกคนน้องดิมบ่เห็นคันหุ่ง แม่เวิร์นให้น้องดิมเอาหยังไปแล้ววะ บ่ได้เอาหยังไปแล้วมั้ง <laughs> ทุกคนมื้ออื่นน้องดิมจะไปหาน้องด้าอยู่ เวียงจันทน์พอดีเป็นวันเกิดน้องด้าเลยมื้ออื่นวันเกิดน้องด้าน้องดิมก็สิไปเล่น นำแล้วก็วันจันทร์น้องดิมก็สิ กลับไม่ลืมเอากระเจรถออกเอ้ารถอยู่ไส แม่เวิร์นบอกเอาเจรถออกพร้อม นี่บรรยากาศบ้านน้องดีม ฝนบ่ตกบ่เนาะ บ่ตกดอกฟ้าลมบัดนี้ อึ๊บไป เดี๋ยวไปหาแม่เวิร์นอยู่นา น้องดีมไปช่วยหน่อยนึงแล้วน้องจะได้น้องดีมก็สิออกไปรับ น้องดีแล้วก็จะไปตลาดแด่เพื่อไปซื้อผักกูด หรือซื้อหยังบุ ไปเวียงจันทน์ <laughs> เพราะว่าอยู่พู้นแบบเขาเจ้าซอกซื้อก็น่าจะมีอยู่มั้งแต่หั้นยากบ่ ว่าเขาเจ้าก็เอาอยู่นี่เนาะไปขาย เปิ้ดทุกคนน้องดีมหาแต่สังเกตแม่น้องดีมมีต้นมะฮุ่งไหมปื้อหน่วยบักใหญ่เดี๋ยวมื้อหน้า เฮ็ดคลิปตำบักหุ่งกินบ่ เฮ้ๆเป็นตาแซ่บได้หั้นนะแหมหน่วยบักใหญ่ ข้างๆกับนี่เลย คือว่าตายละมันเกิดปงใหม่อีกไหมตอนแรกมันหักนี่มันก็ปงขึ้นมาใหม่ ไม่มียอดบักบวบมียอดอย่างพร้อม เดี๋ยวมื้อหน้าต้องทำคลิปรีวิวแล้วไหม <laughs> ไปทุกคนตอนนี้น้องดีมกำลังย่างไปนาเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าข้าวน้องดีม อ่า เป็นเกี่ยวหลายหรือน้อยส่ำใด นี่อันนี้ข้างๆเรือนน้องดีม จะเป็นอันนาแม่ตอก ของเพิ่นก็เฮ้ย มานเลยเนาะแต่เกี่ยวได้นะ ทุกคนน้องดีจะบอกว่าอยู่เทิงอะนะอันเหลืองๆอะนะ เห็นไหมอันนั้นบ่แม่นหญ้าเด้ข้าวหมดเลยแบบเป็นข้าวไร่อัน เฮ้ยนี่ๆเป็นข้าวไร่ เป็นข้าวให้แบบเต็มภูเลยทุกคน ตอนนี้มันก็น่าจะเก็บเกี่ยวอยู่ ไม่ใช่หญ้าตายนะนั่น <laughs> เพิ่นเฮ็ดสูงสูงเลยเนาะเอาลงมา ฟ้าเอ้ยเพิ่นเอารถซิงวะเนาะ ใช้รถซิงลงมา เย็นเลยลมพัดว่อยๆอยู่ นี่ทุกคนตอนนี้น้องดีมาฮอดทุ่งนาแล้ว อันนี้จะเป็นสวนยางป้าใหญ่เลยเนาะ นี่ เข้าเหลืองเลยแต่น้องดีพาย่างไปเบิ่ง นี่ทุ่งนา เหลืองทุ่ง นี่อันนี้จะเป็นนักเรียนที่แม่เวิร์นออกมา จะคนละสองสี่หกแปดสิบ แม่เวิร์นยัน
เอาน้ำ เออน้ำเจียว เจียวนี่สองอันนะ เอ้ยมันเอามาเฮ้อเอ้ย
นี่นี่จะเป็นแม่เวิร์น <laughs> ป่านแบ่งทีมอันนี้แม่นั้นพอ แบบกุกกัน
หักว่าแห่งเกี่ยวแห่งเกี่ยวค่ะ แล้วนักเรียนมาเกี่ยวเข้าช่วย สักคน
สองสี
นี่สองสี่ห้า
่ สอง
โอ้โหเลย
สี่หกเจ็ด
เกี่ยวโอ้โหดีสิบสองว่ะ
แมน
สองคน
เอาแม่เกี่ยวไปมัดไปเข้ามา
ฮะ
เกี่ยวไปมัดไปเข้ามา
โอ้
<laughs>
เกี่ยวฟาดไปอยู่นี่ดิ
ชื่อ
ตอกนี่ครับ เกี่ยวบ้าง
มา เดี๋ยวดิมเกี่ยวเอง
เกี่ยวจะได้รับเสิร์ฟน้ำ เบิ่งสังเกตเบิ่งคนเกี่ยวก่อน เออแต่
เกี่ยวบาดมือ
โอ้ยโอ้ยตั้มลงในเนื่องดิม บ่ได้ลวงหู้ลวงห่วงลูกอืม อืม ลูกอาจารย์ก็เกี่ยวเขาบ่เป็นคือกัน เบิ่งรุ่นน้องเขาดูมันเกี่ยวบ่ไหว ตัวมเจ็ดแล้วยังเกี่ยวเขาบ่เป็น
จะเป็นก็
ดึงแห้งๆไปดึงไปดึงไหลบาดให้วางคือน้องเขาวาง เห็นเนืองๆเอาเอาเกี้ยวหันเนืองๆต่อมันลงเออ
แล้วของมึง
ถ้ามีเสียงเพลงนิดนึงได้อยู่
เป็นอย่าง
ไปลึบเอาเด้อ พากเอา อะจื้ออะจื้อ <laughs> เออพากเอาแม่มาลูก
เนื้อสิ
ว้าวคือ
ไปช่วยมันนะ ติดโอ้เลยเขียวแล้วที่คนนี้
ที่คือเรื่องที่
บุคนนี้
เป็นโม่เลย
เออแม่ เอาเข้าอยู่ข้างหลังใช่ไหม ได้แล้ววะ หลักบ่ายเรียกว่า
เออมันไม่เอาแกน
ในจังในแก้วมาฮอดแถวตอนนี้นะพากันไปจงหยดบนยานี่เฮอดิมเกี้ยว
เดี๋ยวนี้เรา
<laughs> เกี้ยวมาฮอดบอนเป็นแปดนี่แล้วไปเกี้ยวถึงพุ่นบ่เนี่ยนี่ได้ให้ดิมเกี้ยวยานี่นะ
ไม่ค่อยเกี่ยว
คิดในใจมันเหี้ยอะไรเนี่ย
นั่นสิ
ว่าไงเรื่องนี้ก็ เรื่อง
ให้ดิมเกี้ยวแล้ว
มีเป็นหน้าไฟ
มีคนสนใจจ้างเออดิมไปเกี่ยวข้าวอยู่บ่เป็นอันนี้เนาะ
บ่ ตัวยาลูก
เสียได้ดิจาง
ตัวตึง
จางดิ
สองพัน
จางก็จะไปเอาเครื่องแล้วแม่น
เออเอาพวกบุญเจ้าเอาเข้าไป
เออเสีย มึงลืมต้นกูเลยนะเสียฮะเอาตัวมึงจะเอาเครื่องมือบุคคลบุญบุญ เอาแล้วตัวนั้นเลยจิตัวมึงว่าก็ไม่ต้องเตะแน่
มึงมาเด่น
เอาห้ามมึงเลย
เท่คือเท่
ไม่ไม่เนี่ยคือหลาย
อย่ามันเกาะเลยปั้นมันออกเกาะเลย
ตัวที่
ภาคไม่ไป
เออมันเหลือเสีย
มันจะเขาปั้นเขามันออก
มันเป็นปัญญาของตัว
เป็นสีฟ้า
บอกกับบอกฟ้าไป
คือน้ำ เต้าน้ำ
หญ้าเขาหนาว่านหญ้าไล่หญ้าบุตาย โบ
มัน
ป้องกัน
เปิดนี่เปิดนี่ทุกที่เอากลับห้างตู้นี้
ตั้งแต่เช้ามึงถึงหนูซับกูนำแบกกูยังมึงหมดอีก
มีเมียผมไปเปิดอะ
เออ
เออในเวลาเรียนฟังเพลงเนาะ ยายยาย
เกาะเลย
ที่เรามีซ้ำนี่
ไอ้ก่อนเลย
ไอ้โฟน
บักกาแล้ว
ไป ลงมึง
หลังก้อนนี่เป็นห้อง ยับเดี๋ยวแม่งก็ได้ข่าวมาเลย
หมอทราบมาหมอซี่ว่าจุเจ้านี่
หมอสี่
อืมปีหน้าก็มาเหียนหมอห้าอยู่พี่แล้วเนาะ
เศษกูจำได้เลยสิ เศษ เศษ เออเศษ เย็นนะเศษฝนมันตกกับมือแรงนะ
อาย
ว้าแม่บ้า
สือว้าวได้อาจารย์แห่งเกี่ยวเขา
บ่ปีบอาจารย์ยาทุกคนต้อง
เออ
อ้าว มีต้นไม้สัก
อ๋อสิเป็นอย่างไร
ยานที่สุดก็คือยานฝนในตอนนี้
ลาที่นี่
เขาตากฝน
เป็นเด้อ
เป็นให้ก็ อืม
โอ้ยมันเสียก็ได้นะ
ก็เลยก็ได้ เดี๋ยวไปหาคน คือคือว่านี่บ่เพื่อละอัน แต่คือเพื่อละอันใช่ไหม เอาเลยแต่ เกี่ยวแล้วมันก็ออกเอออันสั้นแล้วก็
เออปั้นมันหักออกแล้วก็ไปแล้ว
หัวพี่กันเลยเนาะ
อืม
อ่า
เกี่ยวยาก
อันนี้เข้าอย่าง
เข้าห้อมสวรรค์ ก็แม่เข้าลูกเกาะบุหมดทาง ทางล่างลูกหันซาบลาบอยู่หันตังกอดอกเกเรทางกลทางกระบี่
เกี่ยวเข้าเอาเข้าหม้อเกี่ยวเข้าเอาหญ้าเออ
แม่น
ในไส้เดี๋ยวมีน้ำตานะ
เอ้นาบุยลูกชายนะก็เป็นอันนี้แหละ นามีแต่ลูกสาว สาวตัดหญ้าบ่เป็น
ถ้ามาเป็นลูกเขยคนนี้
อืมเป็นลูกเคยนี่
ใช่
สาม สาวสามคนพุ่นนี่จานนะ
ลูกสาวล่ะ
ลูกสาวลาพุ่นแหละ สาวกลางลูกสาวกกบุทันละ ยันได้เมียสาวเท่าได้เอาลูกกกลูกกะลากลาง <laughs> ลูกลาได้ไข่แดงปวดซ่องละ
หมดสองละ
ลูกกากอาจารย์นี่อยู่มห้าผู้นึงนะ
เห็นว่าคุณแก่
อยู่มห้าอยู่เวียงหุ่นปีนี้ผู้นึงนะผู้กลาง แต่เอื้อยกกคนนี้อยู่มเจ็ดปีนี้
น่าหลายใช่
เดี๋ยวนั้นหลานจะกินข้าวกินข้าวกินข้าว
แม่ไปเอาน้ำมาเย็นวะ ไปเอาน้ำมาอันนั้นวะ
น้องโจก่อน
อืม กดแล้วเนี่ย
เอาอย่างนี้สูงเหรอ
อืม จักซื้ออย่างบุเขาอันนี้
เอาคนละเข้าอีกนะ
อืม มันไผ่ลงไผ่
โอ้ ซาซา สามโมงอ่ะ สามโมงครึ่งอะดิ
มันไผ่
เออใกล้สามโมงครึ่งแล้วก็
โอ้ สองเศร้า สองเศร้ากำลังนำมา หูมาเสย
ถามเพิ่นเอา
เอารถไว้สิเดี๋ยวสนะ เอาเข้าไว้ในหรอวะ เออ
เออสุกไหวแล้วก็สุกไปก็ได้เลย ไป
เป็นเดือนนั้น อันนี้ว่าแม่สิเกี้ยว
แม่ ลูกเกียวได้ห่วงเดียวญาติลูกเกียวเสย ได้แค่มัดเดียว แม่ว่าอย่างก็ลูกเกียวเป็นตะเลียว
เนี่ยเบิ่งคนนี้เกี่ยวเข้าไปแต่แล้ว
อืม เดี๋ยวลูกไป ซื้อผักกูดอยู่ตลาดดีกว่า ไปทำน้องไงเนาะ ไปเลย
น้องมาส่งแม่ด้วย
โอเค เดี๋ยวนี่ย่างเข้ามาเอง
แม่เอา
โอเค เดี๋ยว ไปซื้อผักกูดต่อที่ตลาด
ไปหัน
นี่ตอนนี้หลังจากอันน้องดีมกลับจากนาน้องดีมก็มารับน้องดีเห็นเหรอ น่าคือกันบ่ <laughs> เขาสิมาซื้ออย่าง
ผักให้แม่
ผักอย่างผักกูด ผักกูดกับผักอย่างผักบอนหนามสิมาซื้อผักกูดกับผักบอนหนามนะจ๊ะไปข้ามพนัง
<laughs>
ไปเดี๋ยวไปย่างตลาด
ตกกับแกกูก็คน
ว่ะ ดิ ไอ้ดิ ใส่ดิฮูบ่ผัก ไอ้ดิฮูผักบอนหนามบ่เออมานี่ ข้ามมานี่ <laughs> ของล่อตาล่อใจมาดิ <laughs> อย่าเหลียว อย่าเหลียว <laughs> อย่าเหลียว ไปซื้อผักอย่าเหลียว
อันนี้
ว้าวผักบักกะหลาย
ไม่ได้มาทั่ว
ทั่ว ไปยัง
ทั่วดำ
ยังยังอย่าจับของเพิ่น
ขี่รถ
ปึ๊บ
น้อยเลย
ตกป่า
นี่ว่าครับ น้ำ ก็ไม่ตรงนั้น
ตกน้ำตกน้ำ ทางนี้บ่มี เอี้ยวเอี้ยว นี่ <laughs> ไอ้ดีไอ้ดี นี่พาดินซอกผักหวานหนามไหมลูก กับโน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 อย่าไปจับของเพื่อนบ่แมน
เด็กกระทุนหัวกัน
บ่แมน เธออย่าดื้อสิ จับคอไว้อึบ นี่คือคนตลาด
Oh my god, สวิตเกม Oh my god.
บ่มีที่นี่
Oh my god. Oh my god. Oh my god.
หานเครื่องลิ้น
Oh my god มีหมึกจุกด้วย
<laughs> ไปไปไป นี่บ่มีเว้ยทางนี้เบิ่งทางมาทางนี้
No no no.
เบิ่งอีหยัง
เออ
เบิ่งอีหยัง
ฮิ
เบิ่งอีหยัง
น่าจะพาฉันมาล็อกนี้ทำไม
ไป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 อย่าเบิ่งของลิ้นไป
เดี๋ยวเรื่องของที่เขา อันนี้
นี่เนี่ยเห็นผักบอลหนามแล้ว แล้วบ่แมน ไม่ใช่
แล้ว
<laughs> เรามาทางตลาดพี่ก็เมื่อยล่ะ
วันนี้ไม่เนี่ย
บ่เห็นผักบอลหนาม ว้าว จะได้ผักกูด
ตอนนี้เขาจะเลาะมันเลยดิ
ผักกูดมัดเท่าไหร่ มันหนึ่งสิบพันว่ะ เยอะมัดไหนดิ
ครับ
มันนี่ อันนี้ดิ
หัน
เอาสองมัด
ไม่อยากอันนี้
ผักบอลหนาม อ่ะจ่ายเงิน
เจ็ดพัน
พอดีสี่สิบ จึง ขอบใจ
ถึกหน้า
อ่ะหิว
พี่
หิวไปนะ
ถึกหน้าหน้าบุกี้
ขอโทษ เอาหิวเอาหิวเอามันมีสองหูอยู่นี่ นี่ดิ
แต่สีเหี่ยวจังได
นี่นะอ่ะมือสอดตรงนี้ มือสอดคนนี้ ไปเมื่อ
ทอนสองพันไม่ใช่เหรอ
ได้เลยมันบ่ได้พักที่ต้องการแล้วมันบ่ มึงพี่ดามาดู ซาเป็นไข้เหรออ่ะ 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 อ่าบ่ตอบบ่ได้กินกระแลมนี่นะเออ ซาเป็นไข้เหรออ่ะ ซาเหรออ่ะยี่คิดตัวเด้ ซาหรือบ่ซา
บ่แน่ใจ
บ่แน่ใจเราจะฟ้าว <laughs> แน่ใจแล้วค่ะไปกิน เดี๋ยวเป็นไข้อีก ไปเหมือนเอาอีเนาะ ไอ้นี่พี่ที่ไปดิมเลยเลยบ่บ๊ายบายทุกคนเนี่ย
ไม่ไป
บ๊ายบายตรงนี้มาซื้อผักอย่างนี้นะนี่ไม่รู้บ่
ผัก
บ่น้ำ
บัวน้ำกับผักกูด
กับผักกูดนี่ผักกูดเป็นเฉยเลยไอ้นี่หิวเบิ่งจับจับกอดเบิ่งไอ้นี่จับเบิ่งมันใหญ่สำไหน เนี่ยปู <laughs> ไปวันนี้เหมือนเนาะ บ๊ายบายเด้บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนเนี่ย บ๊ายบายบ๊ายบายดีๆบ๊ายบายดีๆสวัสดีเด้ สวัสดีพี่ๆเด้สวัสดีนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย จุ๊บพร้อม <laughs> ไปเมื่อ